อ้าวพี่น้อง <laughs> พาพี่พาน้องมาลอยกระทงมานี่ ตำบล ถาวรเทศบาลตำบลถาวรจัด งานลอยกระทงพี่น้อง มื่อนี้พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศสดๆ อ่ารถนำขบวนมาก็เป็นรถล่อของเจ้าหน้าที่สพต ตำบลถาวรพี่น้อง แล้วก็ต่อท้ายด้วย ต่อท้ายด้วย เทศบาลตำบลถาวร ของโรงเรียนบ้านถาวรพี่น้อง เทศบาลตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง อ่าโอ้ยมีแต่ผู้งามๆเนาะ ผู้ถือป้าย ถือกระทง ปีนี้ คึกคืนก็ทุกปีพี่น้อง งานปีนี้คึกคืนกว่าทุกปี กระทงปีนี้ นี่เป็นขบวนของนักเรียนโรงเรียนบ้านถาวรพี่น้อง ดูกล้องหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะโอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้ย <laughs> สุดยอดอีหลีวะ <laughs> สุดยอดอีหลีพี่น้องนี่คือขบวนของนักเรียนโรงเรียนบ้านถาวร อ๋อมื้อนี้ เอฟ ซี หลายพี่น้อง ตากล้องหลายเป็นพิเศษมีตากล้องเป็น หลายเป็นพิเศษ อ่าโอ้สวยมากสวยมากครับผม โอ้โห <laughs> อ่าปีนี้กระทงบ้านถาวรคักพี่น้อง จัดทุกปีพี่น้อง จัดทุกปีงานลอยกระทง ยาวเหยียดเลยพี่น้อง ของโรงเรียนและเทศบาล มีแต่ผู้สวยๆพี่น้องโอ้ยเป็นตาสะอ่อน <laughs> เป็นตาสะอ่อนครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม เสียงมาแต่ไกลเลยพี่น้องกองยาว จะเสร็จจากตรงนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้าบรรยากาศหน้างานเลยเนาะพี่น้องอันนี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ขบวน โอ้หางเครื่องพี่น้อง หางเครื่องหางเครื่อง หนุ่มยะยะมาเลย <laughs>
กองยาวก็เล่นดีเนาะ กองยาวม่วน
ของหมู่แปดกองยาวหมู่แปด ไม่รู้ว่าใครคนดี
ส่วนส่วนร่วมดีมาก
โอ้ยตาม ตามมือพิมพ์จากน้องบอล จากน้องบอล กองยาวหมู่ที่แปด พี่น้อง โอ้รถลากปีนี้ <laughs> รถลากนางกระทงปีนี้ <laughs> สุดเท่เลยสุดเท่เลย ปีนี้ประหยัดพี่น้องปีนี้ประหยัด หนึ่งครัวเรือนหนึ่งกระทงพี่น้องปีนี้ <laughs> รณรงค์ช่วยกัน สวยงามๆพี่น้อง เทศบาล
แดงอยู่เนาะ
<laughs> ถูกกับแพงไงเอาแดงดีกว่าวะ <laughs> อ่าพี่น้อง สำหรับ ตอนนี้ก็สิ พักเบรกไว้เข้าสู่หน้างานเนาะพี่น้องไปเบิ่งหน้างานพร้อมกันเลยครับ
เอวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมปาปมาโทจะธัมเมสุเยตัง คลมุตตมังทัสนังกา นัทธรรมัสสะคาถาเอตัมมังคลมุตตมังตโพจะพระมจริยัจจอริยสัจจานทัสนังเอภะนัสสติกิริยาจะเยตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธรรมเมหิเกตังยาสนกัมปติอโสกังวิรัจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสาติกาตวาคือนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตติตายติเกภวัสเมเตเทนะพิจาอวิรุธิชันตเนปันติเทรายตานัมปเทโปอิทังตัวปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตาเนจะมังปาจะกมสัมปันโนสะอวิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกทักขิเนทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหอิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังสตันตุสัตตาจะเชียลังราคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะราคังพันธัง สัพพะโสภวโตสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ครับลำดับต่อไป เรียนเชิญท่านถาปนิชกันหาวัฒนานนท์นายกเทศมนตรีตำบลถาวร นางชนชมเวียงเงินท้องถิ่นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ว่าที่ร้อยโทธีรพัฒน์ศรีคงอยู่พลตำรวจโทจักริด รักรัง นายกและก็หัวหน้าทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ฝ่าย ปกครองและก็ฝ่ายบริหารนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านกำนันวิรัตสุรขันธ์นะครับพร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่นะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมใน งานประเพณีลอยกระทงประจำปีนะครับ ครับสำหรับท่านที่มีกระทงก็เตรียมกระทงไว้นะครับเดี๋ยวจะได้นำพาท่านทั้งหลาย ขอขมา ต่อพระแม่คงคานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล สืบต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านนายกตลอดจนถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับบริเวณท่าน้ำนะครับเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีขอขมาครับเรียนเชิญครับทุกท่านครับนะครับเรียนเชิญบริเวณที่ท่าน้ำเลยนะครับ ครับช่วงนี้อย่าอย่าเพิ่งจุดธูปเทียนนะครับเดี๋ยวกล่าวคำขอขมาต่อพระแม่คงคาจบแล้วจะได้จุดธูปเทียนและ จะได้เรียนเชิญท่านนายกพร้อมด้วยหัวหน้าทุกภาคส่วนนะครับได้ นำพาพี่น้อง ชาวบ้านถาวรได้ ลอยประทีป สืบสานประเพณีลอยกระทงสืบต่อไปนะครับบัดนี้ก็คงจะพร้อมแล้วนะครับกระผมนายกันกวีมนคำลาขอโอกาสทำหน้าที่นำท่านทั้งหลาย กล่าวคำขอขมาต่อพระคาในโอกาสนี้ครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกท่านว่าตามครับ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาถัง รัตนัตยัง อภิปูชยามิ มะยังอิมินา ปะทีเปนะ อุกกาสายะ นัมมทายะ นะทิยา ปุลิเน ทิตัง มุนิโน ปะภาวะสัญชัสสะ ปูชา อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ สัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง ข้าแต่พระแม่คงคา ข้าพระเจ้า ออกชื่อนามสกุลตัวเองครับ ลูกขอวันทา ด้วยบุปผามาลัย ประทีปกระทง พระแม่คงคา มีความเมตตา ต่อลูกสูงส่ง คือน้ำในกาย ส่วนหนึ่งมั่นคง กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยืนนาน พระแม่คงคา กำเนิดจากฟ้า โปรยปลายลงมา เป็นกระแสทาน เกิดเป็นแม่น้ำ หลายนามขนาน ปิ่งวังยมน่าน คือเจ้าพระยา โขงชีมูลละหาร ห้วยหนองคลองบึง จนถึงแก่งกว้าน น้ำใต้บาดาล อีกทั้งประปา ขอพระแม่คงคา รับขอขมา จากลูกครานี้ สิ่งใดผิดพลาด และบังเกิดมี ขอพระแม่คงคา ปราณีให้อภัย ลูกๆทั้งหลาย เดินทางขายค้า สำเร็จกิจจา นำมากินใช้ ได้ดังอารมณ์ ยามร้อนประพรม ชุ่มชื่นกายใจ วันนี้วันเพ็ญ ลอยเด่นสุภสมัย สัพพมงคล จงบังเกิดทันใด นิราชทุกข์ นิราชโศก นิราชโรค นิราชภัย เจริญด้วย ลาภยศสุขสรรเสริญ ทุกทิพาราตีการ ก็ข้าเทิน สาธุ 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 ลำดับต่อไปขอเจ้าหน้าที่จุดเทียนธูปให้กับท่านนายกตลอดจนถึง หัวหน้าส่วนงานราชการทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับบัดนี้เรียนเชิญท่านนายกพร้อมด้วยหัวหน้าทุกภาคส่วนได้ นำพาพี่น้องชาวถาวร สืบสานงานประเพณี ลอยกระทงบุญเดือนสิบสองเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบสองในโอกาสนี้ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ต่อพระแม่คงคา เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ท่านทั้งหลายก็ได้จบลงนะครับในโอกาสนี้ถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาส มาร่วมสืบสานงานประเพณีอันดีงาม นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขอพื้นที่ให้ท่านนายกพร้อมด้วยหน่วยงาน ร่วมกันทุกภาคส่วนนะครับได้
สองยกน่ะสิยืนไหวอยู่
นำพาพี่น้อง ลอยกระทงนะครับเดี๋ยวให้ท่านนายกนำพานะครับขอเชิญ
เห็นไทยลงยามใดไกล อวดลงมีละสองเจ็ดสองแปด จับกับพวก
ใครที่มาเป็นคู่ ก็ลอยเป็นคู่นะครับ ใครที่ยังไม่ครบทีมคู่ที่จะลอยกระทงก็ มองหาบริเวณงานนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับขอเดี๋ยวขอความร่วมมือนะครับเราจะลงบันไดทางด้านขวามือและไปขึ้นด้านซ้ายมือนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เราจะลงบันไดทางด้านขวามือ และไปขึ้นบันไดทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตรงนี้
ครับ ขอ ทำความเข้าใจกับพี่น้องนะครับ เราจะลงบันไดทางด้านขวามือนะครับ คือด้านข้างต้นโพด้านหน้าเวทีนะครับและเราจะไปขึ้นบันไดทางด้านซ้ายมือ มาอำนวยความสะดวกให้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นะครับบริเวณท่าน้ำนะครับบันไดทางขึ้นทางลงนะครับหากเป็นไปได้อยากจะให้ลงบันไดทางเดียวและ ขึ้นทางเดียวนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจะได้ไม่สวนทางกันครับ นะครับขอกำลังอปพรสองท่านครับ บริเวณทางลงท่าน้ำครับ ขอกำลังครับ ครับขอกำลังสองท่านครับบริเวณบันไดลงท่าน้ำครับ หนึ่งท่านทางลงหนึ่งท่านทางขึ้นครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง ที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมสืบสานงานประเพณีนะครับบุญเพ็ญเดือนสิบสองนะครับสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันนี้นะครับ ครับบริเวณทางขึ้นทางลงนะครับ ขอความกรุณานะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับจะได้ไม่สวนทางกันนะครับขึ้นลง คนละด้านนะครับ ครับลำดับนี้ก็คงจะมอบหมายให้กับทางด้านพิธีกรฝ่ายพิธีการได้ดำเนินงานตรงนี้สืบต่อไปนะครับกับผมนายกันกวีนนทำลาฐานะพิธีกรก็ขอยุติบทบาทตรงนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ไปอยู่ใกล้น้ำแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์แก้วกันกวี